สางปอบ อาละวาด จากการล้มตายเหมือนใบไม้ร่วงของเหล่าผู้ชายในหมู่บ้าน ที่มีทั้งหนุ่มทั้งแก่ ทำเอาผู้ใหญ่อำนวยถึงกับงุนงงเคลือบแคลงใจ และจากสภาพของแต่ละศพที่ขาวซีดหนังท้องแบนราบเหมือนไม่มีตับไตไส้ม้ามหลงเหลืออยู่ มันคล้ายกัน จนผู้นำหมู่บ้านที่อยู่ในวัยกลางคน ถึงกับต้องนั่งกุมขมับ เพราะหาสาเหตุไม่ได้ ไอ้จะว่าโรคระบาด คนในครอบครัวของผู้เสียชีวิต ต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขายังแข็งแรง ไม่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้กระทั่งไอจาม ทุกคนออกทำนาทำไร่เป็นปกติ และพอกลับถึงบ้านในช่วงเวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำ ก็อาบน้ำอาบท่า มานั่งกินข้าวพร้อมๆกัน พออิ่มหนำสำราญได้สักพัก ก็มุดมุ้งเข้านอน ซึ่งมันคือกิจวัตรประจำวันที่เคยทำ แต่ทว่าพอถึงเวลาฟ้าสางตะวันส่องแสง พวกเขากลับกลายเป็นศพ นอนแห้งแข็งทื่อ โดยไม่มีคำร่ำลาไปซะแล้ว และรายล่าสุด ก็คือทิดยม ชายหนุ่มร่างกายบึกบึนแข็งแรง ที่แต่งงานอยู่กินกับนางน้อยหน่ามาได้ราวๆสามปี แต่ไม่มีลูกด้วยกัน น้อยหน่าเอ้ย ก่อนที่ทิดยมจะเสีย มันมีอาการอะไรแปลกๆไหม เช่นปวดหัวตัวร้อน หรือหอบเหนื่อย หายใจไม่สะดวกน่ะ ผู้ใหญ่อำนวยเอ่ยถามอย่างอ่อนโยน เมื่อเสียงร้องไห้ของนางน้อยหน่า เริ่มเบาบางลง ไม่มีเลยจ้า ก่อนนอน ทิดยมยังพูดคุยเป็นปกติไม่เห็นบ่นอะไรเลย นางน้อยหน่าตอบด้วยเสียงปนสะอื้น ผู้ใหญ่ มันเป็นผีแม่หม้ายหรือเปล่า เพราะคนที่เสียชีวิตล้วนแล้วแต่เป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยนา ชาวบ้านหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เหมือนตกอยู่ในความหวาดกลัว เฮ้ย ผีแม่มงแม่ไม้อะไร มันไม่มีหรอก ผู้ใหญ่หันไปตอบ เป็นเชิงปลอบใจ เพราะเกรงว่าชาวบ้านจะตื่นตระหนก ไม่เป็นอันทำมาหากิน แต่ในใจลึกๆ แกก็รู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น มันไม่ธรรมดาแน่นอน ดังนั้น หลังจากที่ขอแรงชาวบ้าน ช่วยกันเคลื่อนย้ายร่างทิดยมไปที่วัด เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว ผู้ใหญ่อำนวยก็แยกตัวรีบเดินไปหาท่านอาจารย์ บนกุฏิทันที เพราะอยากขอคำแนะนำจากพระชลา อาตมาว่ามันแปลกๆนะ เพราะถ้าการล้มตายของชาวบ้าน เกิดจากโรคระบาดจริงๆ ทำไมถึงเสียชีวิตเฉพาะผู้ชาย ที่หนุ่มแน่นแข็งแรง แม้ว่าบางรายจะมีอายุมากหน่อย แต่ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่กระฉับกระเฉงทั้งนั้น แล้วทำไมรุ่นปู่รุ่นตา ที่อ่อนล้าหมดเรี่ยวแรง ถึงไม่เจ็บป่วยล้มตายล่ะ พระอาจารย์เอ่ยสันนิษฐานอย่างมีเหตุผล แล้วนี่กระผมควรจะทำยังไงดีล่ะพระอาจารย์ หมู่บ้านเราก็ไม่เคยเกิดเรื่องทำนองนี้มาก่อนซะด้วย ผู้ใหญ่เอ่ยถามอย่างไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะในสมองมันงุนงงมึนตึบ นั่น ลองถามสัปเหร่อจุนดู แกมาพอดี อาตมาว่า สัปเหร่อแจ้งที่เป็นหมอผีมือฉมังประจำหมู่บ้านคนก่อน น่าจะถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆ ให้กับสัปเหร่อจุน ลูกชายคนเดียว ก่อนที่แกจะสิ้นอายุขัยบ้างละ พระอาจารย์เอ่ยขึ้น พร้อมกับพยักหน้าไปทางบันได เมื่อเห็นชายวัยสี่สิบต้นๆ เดินขึ้นกุฏิมา และทันทีที่สัปเหร่อจุน หย่อนก้นลงนั่งเพื่อร่วมวงสนทนา แกก็ทอดถอนหายใจอย่างหนักหน่วง เหมือนกำลังพบเจอกับปัญหาที่ยากลำบาก เฮ้อ ผู้ใหญ่ พระอาจารย์ ฉันคิดว่าหมู่บ้านเรากำลังเผชิญกับเรื่องราวเร้นลับดำมืดแล้วล่ะ เพราะจากที่ฉันพิจารณาสภาพศพ และสำรวจตรวจสอบตรงช่วงท้องร่างทิดยม ที่หนังเหี่ยวแห้งแบนราบจนติดกับกระดูกสันหลัง พบว่ามันไม่มีเครื่องในหลงเหลืออยู่เลย น่าเสียดาย ที่ฉันละหลวม ไม่ระแวงสงสัยหรือเอะใจกับการตายของคนก่อนๆ ไม่งั้นพวกเราคงหาทางแก้ไขได้ทัน ไม่ปล่อยให้มีชาวบ้านล้มตายมากถึงขนาดนี้ สัปเหร่อประจำหมู่บ้าน ที่รับช่วงต่อจากพ่อกล่าวขึ้นด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย เอาน่า ไม่ใช่ความผิดของใครหรอก อย่ามัวโทษตัวเองอยู่เลย เรามาหาทางแก้ไขกันดีกว่า ว่าแต่ ไอเรื่องเร้นลับที่สัปเหร่อจุนว่ามันคืออะไรล่ะ หรือว่าเป็นผีแม่ม่ายอย่างที่ชาวบ้านคาดเดาจริงๆ ผู้ใหญ่เอ่ยถามในประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ฉันก็ยังไม่แน่ใจ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นผีปอบมากกว่า เพราะตับไตไส้พุงถูกกินจนไม่เหลือหลอ ถ้าหากเป็นผีแม่ม่าย มันน่าจะหวังเพียงกระชากวิญญาณ เอาไปอยู่ด้วยเท่านั้น แล้วใครกันล่ะที่เป็นปอบ ผู้ใหญ่อำนวย รำพึงรำพันเบาๆ เหมือนไม่ได้ตั้งใจถามใคร ตอนนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดหรือปรักปรำใครได้หรอก เพราะไม่มีหลักฐาน และฉันก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าจะใช่คนในหมู่บ้าน เพราะทุกคนอยู่ด้วยกันมานานนม จนรู้ไส้รู้พุง รู้นิสัยใจคอกันเป็นอย่างดี แต่ถ้าจะให้แน่ใจ เราก็ควรรีบเร่ง ไถ่ถามเรียงหลังคาเรือน โดยย้อนเหตุการณ์ไปก่อนที่จะมีศพแรก ที่ตายคล้ายๆกับทิดยม ว่ามีใครพบเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาเดินเพ่นพ่าน หรืออยู่อาศัยบ้างไหม เอ จากที่ข้ารู้ ไม่มีใครเข้านอกออกในนะ เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝน ทุกคนมุ่งมั่นทำนาทำไร่กัน ไม่มีแม้ญาติโกโหติกา เข้ามาเยี่ยมเยียนเลย แต่ก็นั่นแหละ ข้าก็ไม่สามารถยืนยันเป็นมั่นเหมาะได้ งั้นเอางี้ เดี๋ยวข้าออกไปไถ่ถามชาวบ้านตอนนี้เลย จะได้ถือโอกาสบอกกล่าวตักเตือนให้ทุกคนระวังตัวกันด้วย ผู้ใหญ่ออกความเห็น ซึ่งทั้งพระอาจารย์และสัปเหร่อจุนต่างก็เห็นดีด้วย และหลังจากที่ผู้ใหญ่อำนวยและลูกบ้านอีกสามสี่คนที่ขันอาสามาช่วย ออกเดินสอบถามจนครบทุกหลังคาเรือน ก็ได้คำตอบเหมือนเหมือนกัน ว่าไม่มีใครเห็นคนแปลกหน้า หรือแม้แต่ญาติญาติเพื่อนๆ เข้านอกออกในแม้แต่คนเดียว และทันทีที่ได้ข้อมูลชัดเจน ผู้ใหญ่อำนวยก็แยกจากลูกบ้าน แล้วตรงดิ่งไปหาสัปเหร่อจุนที่อยู่อาศัยในกระต๊อบหลังเล็กๆไม่ห่างจากวัดมากนักทันที หวังถ่ายทอดคำตอบที่ได้จากชาวบ้าน ให้สัปเหร่อจอมอาคมรู้อย่างเร่งด่วน เพื่อแก้ปัญหาก่อนที่จะมีคนล้มตายเพิ่มขึ้นอีก โดยที่แกไม่ได้สนใจว่าดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนต่ำลงทุกขณะ เอาละเอาละ เรื่องผีปอบเดี๋ยวค่อยว่ากัน ฉันขอรื้อฟื้นตำรับตำรา หาวิธีล่าตัวมันอีกสักหน่อย ถ้ามันไม่ใช่คนที่เราคุ้นเคย จะได้กำราบให้สิ้นซาก ไม่ต้องเกรงใจกัน แต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ต้องรีบกลับบ้านแล้วละ เพราะมันโพล้เพล้เต็มที เดี๋ยวจะมืดค่ำลงซะก่อน ผู้ใหญ่จะไม่ปลอดภัย สัปเหร่อจุนบอกกล่าวเร่งเร้าด้วยความเป็นห่วง ซึ่งผู้ใหญ่อำนวยก็ทำตามอย่างว่าง่าย แกรีบเดินจ้ำพรวดพรวด ฝ่าความมัวหม่นของแสงสุดท้าย มุ่งหน้ากลับบ้านทันที แต่ทว่าในที่สุด ความมืดมิดก็แผ่เข้าปกคลุมทั่วทั้งบริเวณ ก่อนที่ผู้นำหมู่บ้านในวัยเกือบเกือบห้าสิบปีจะถึงเรือนชานจนได้ หนุ่มใหญ่วัยกลางคน รีบสาวเท้าก้าวเดินไปตามคันนาที่มีร่องรอยการเหยียบย่ำจนไม่มีต้นหญ้าหลงเหลือให้เกะกะเท้า ด้วยความกระฉับกระเฉงคุ้นชิน แต่แล้วแกก็ถึงกับสะดุ้งโหยงเมื่อหางตาเหลือบไปเห็นใครคนหนึ่งที่มีรูปร่างบอบบางคล้ายผู้หญิง ยืนนิ่งอยู่ในเงามืดของต้นมะขามเก่าแก่ ที่แผ่กิ่งก้านขยายวงกว้าง จนล่มคลึ้มดำทะมึน อยู่บนเนินดินเล็กๆข้างทางเดิน โอ้ย ใครวะตกใจหมด ผู้ใหญ่อำนวยพึมพำกับตัวเอง แล้วพยายามเพ่งมองขณะเดินผ่าน แต่แกก็รู้สึกไม่คุ้นตาเอาซะเลย ซึ่งมันค่อนข้างเป็นเรื่องแปลก เพราะทุกคนอยู่ร่วมกันมาหลายยุคหลายสมัย ประกอบกับเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีสมาชิกไม่มากนัก ดังนั้นทุกคนจึงรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี นี่แม่หนู บ้านช่องอยู่ที่ไหน แล้วมายืนอะไรตรงนี้ มันอันตรายรู้ไหม ผู้ใหญ่อำนวยเอ่ยถามด้วยความห่วงใย เออ หนูหลงทางมานะจ๊ะ ไม่รู้จะไปทางไหนดี หญิงสาวเอ่ยตอบ ขณะยังยืนนิ่งอยู่ในความมืดเช่นเดิม แล้วบ้านหนูอยู่ไหนล่ะ เผื่อข้ารู้จักจะได้ไปส่ง อ๋อ หนูอยู่หมู่บ้านป่าไผ่น่ะ พี่รู้จักไหมจ๊ะ แหมดังนี่ เรียกพี่ซะด้วย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเอ็งได้เจอดีแน่ ผู้ใหญ่คิด พร้อมถามกลับด้วยความงุนงง หมู่บ้านป่าไผ่เหรอ เอ็งจำชื่อผิดหรือเปล่า อย่ามาล้อเล่นน่ะนางหนู หมู่บ้านนี้มันไม่มีอยู่ในแผนที่มานานแล้ว ตอนที่ข้าเป็นเด็ก ปู่กับย่าเล่าว่า มันคือหมู่บ้านที่ถูกผีปอบอาละวาด จนล้มตายทั้งหมู่บ้าน แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นหมู่บ้านร้าง ไม่มีผู้คนกล้าเข้าไปอยู่อาศัย หรือยึดที่ทางทำกินเลยนี่ ผู้ใหญ่ตอบด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ในขณะที่ความหวาดหวั่นพุ่งผ่านเข้ามาในสมอง เมื่อคิดถึงเหตุการณ์ที่ลูกบ้านล้มตายก่อนหน้านี้ แหม พี่ก็อย่าไปสนใจเรื่องชื่อหมู่บ้านเลย หญิงสาวยามวิกาลเอ่ยตอบเลี่ยงเลี่ยงเสียงหวาน แล้วก้าวเดินด้วยความรวดเร็ว พุ่งตรงเข้าไปชิดตัวผู้ใหญ่อำนวยทันที พร้อมกับจับหมับเข้าที่แขน ด้วยมือที่เย็นเฉียบคล้ายน้ำแข็ง จนผู้นำหมู่บ้านที่ถอยหนีหลบไม่ทัน ถึงกับขนลุกซู่ หนาวเยือกไปถึงไขสันหลัง ในใจอยากจะสะบัดแขน แล้วขยับออกห่าง แต่ดูเหมือนแขนขาจะไม่เป็นใจ เพราะมันแข็งทื่อ ไม่ยอมขยับเขยื้อน เหมือนถูกมนต์สะกด มึงนี่ใจแข็งจริงๆ ไม่เหมือนลูกบ้านจอมเจ้าชู้พวกนั้นเลย ที่พอเห็นกูยืนอยู่คนเดียว ก็เข้ามาแทะโลมโดยไม่ต้องเชื้อเชิญ แต่ไม่เป็นไร ยังไงกูก็เอามึงอยู่ ถึงแม้จะเป็นคนดี แต่กูก็ไม่ใจอ่อนละเว้นมึง ให้มีชีวิตรอดแน่นอน อีกหน่อย หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านร้าง เหมือนหมู่บ้านป่าไผ่นั่นแหละ เพราะกูจะกินไม่ให้เหลือหลอแม้แต่คนเดียว มา ขอกูแฝงตัวเข้ากินตับไตไส้พุงมึงหน่อย กูจะค่อยๆกิน ไม่ให้มึงรู้สึกเจ็บหรอก เมื่อนางผีปอบจอมโหดพูดจบ ร่างของมันก็เลือนลางหายไป กลายเป็นสายลมที่พัดแรงพุ่งเข้าปะทะร่างผู้ใหญ่อำนวยจนเซถลาไปข้างหลังหลายก้าว เพราะพลังที่กระแทกมันหนักหน่วงจนจุกอก แต่ก่อนที่ความรู้สึกของแกจะดับวูบ แล้วปล่อยให้ผีปอบร้ายเข้าแฝงร่างกัดกินอวัยวะภายในจนหมดสิ้นสองหูของแกก็ได้ยินเสียงดังกวับเหมือนมีใครตวัดไม้เรียวผ่านอากาศอย่างแรงแล้วหลังจากนั้นเสียงหวีดร้องแหลมเล็กก็ดังลั่นแสบไปถึงแก้วหูชั้นในและนั่นมันทำให้ผู้ใหญ่อำนวยได้สติหลุดจากมนต์สะกดขยับแข้งขากระเถิบถอยหนีห่างจากร่างของนางผีปอบที่เหมือนถูกดึงกระชากจนกระเด็นผึงปลิวหวือแยกตัวออกไป สัปเหร่อจุน ผู้ใหญ่ตะโกนเรียกชื่อคนที่มาช่วยเขาให้รอดตายอย่างหวุดหวิดด้วยความดีใจสุดขีดพร้อมกับวิ่งเข้าไปแอบอยู่ข้างหลังเนื้อตัวสั่นเทา มึงเก่งนักเหรอ ไอ้สัปเหร่อกระจอก กะอีแค่แส้อาคม ปราบกูไม่ได้หรอก ขนาดพระธุดงค์ที่ว่าแน่ กูยังจับกินมาแล้วนับประสาอะไร กะอีแค่สัปเหร่อรุ่นใหม่ เดี๋ยวกูจะจับกระชากเนื้อหนังให้หลุดขาด แล้วเอาวิญญาณมึงมาเป็นขี้ข้า คอยหาเหยื่อให้กูกิน นางปอบร้ายที่ตอนนี้มีแต่ความน่าเกลียดน่ากลัว เนื้อหนังเหี่ยวย่น แก้มตอบตาลึกโบ ไม่หลงเหลือความสาวสะพรั่งให้เห็นเหมือนตอนแรก ตะคอกใส่สัปเหร่อจุนอย่างอาฆาตมาตร้ายแล้วกางกรงเล็บกระโจนเข้าหาหมายทะลวงให้ลำคอทะลุ เพื่อเด็ดชีพคนที่บังอาจฟาดหวายอาคมใส่มันทันที แต่สัปเหร่อจุนที่ระวังตัวอยู่ก่อนแล้วไม่รอให้คมเล็บพุ่งเข้ามาสัมผัสแม้แต่เส้นขนเขาดึงกระชากมีดหมอเล่มยาวเกือบศอกออกมาจากเอวที่คาดรัดไว้ด้วยผ้าขาวม้าแล้วฟันฉับไปที่แขนยืดยาวของนางปอบร้ายเต็มแรง ส่งผลให้แขนข้างซ้ายขาดสะบั้นนางปอบโหดถึงกับกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับถอยหนีอย่างรนราน สัปเหร่อจุนไม่ยอมปล่อยให้นางปอบเร่ร่อน ที่เข้ามาลุกราน ได้มีโอกาสตั้งตัว เขากระโดดตาม และพุ่งทะยานเข้าใส่ พร้อมกับยกมีดหมอที่เป็นมรดกตกทอดจากสัปเหร่อแจ้งผู้เป็นพ่อ เงื้อง่าขึ้นจนสุดแขน แล้วฟันฉับเข้ากลางหัวเต็มเหนี่ยว มีดอาคมที่ลงอักขระเลขยันต์จนลายพร้อย ผ่าแหวกหัวนางปอบกระหายหิว จนฉีกขาดเป็นสองซีก เลือดสีดำคล้ำพุ่งกระฉูด ส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง ทำให้ผู้ใหญ่อำนวยถึงกับทนไม่ไหว หันไปโก่งคออาเจียนจนหมดไส้หมดพุง และแล้ว นางปอบโหดก็สิ้นฤทธิ์ไม่มีโอกาส แม้แต่จะส่งเสียงกรีดร้อง ให้รู้ถึงความเจ็บปวดสักแอะ เป็นไงล่ะ จะเอากูไปเป็นขี้ข้า คอยหาเหยื่อให้มึงเหรอ แต่กูว่ามึงนั่นแหละ ที่ต้องลงนรก ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เพราะผลกรรมที่ไล่ล่าฆ่าคนไม่หยุดไม่หย่อน แล้วเดี๋ยวคนที่มึงบอกว่าเป็นสัปเหร่อกระจอกนี่แหละ จะใช้วิชาอาคม เผาวิญญาณให้มอดไหม้ดับสูญ ไปพร้อมๆกับร่างจอมปลอมของมึง สัปเหร่อจุนเอ่ยเสียงดัง ด้วยรู้สึกโมโห ที่ถูกนางปอบร้ายพูดเยาะเย้ยตั้งแต่แรก แล้วนั่งลงร่ายคาถาไม่นานนัก ก็จัดการจุดไฟเผาร่าง ที่นอนกองอยู่กับพื้น จนลุกไหม้แดงโล่ จบเรื่องราวนางปอบโหด ที่ไม่มีทางกลับมาอาละวาดหมู่บ้านไหนๆได้อีกตลอดกาล และนี่คือเรื่องสยองขวัญที่พวกเราตั้งใจเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ